อยู่กลางสะพาน กลางสะพานแล้วก็มีท่อระบาย ดูน้ำนะ อันเนี้ย ไม่กล้าลงเลย กลัวมัน กลัวมันมีรู <laughs> ดูสภาพ นี่คือ อันนี้คือแม่น้ำแม่งาม เอ่อ ทางนู้นคือสนามบินหนองต้นโชค เอ่อ ไปทางเนี้ย ต้นน้ำอ่ะ ต้นน้ำของแม่น้ำงามอ่ะ เนี่ย เป็นสาขาย่อย เมื่อกี้อันเนี้ยแม่น้ำนางแล ผ่านมาทางนี้ ให้ดูสภาพน้ำ โอ้โห ลึกหลายเมตรนะ เนี่ย น้ำท่วมเป็นเวิ้งหมดเลย ดูที่จะแผนให้ดู นะ ดูนะ น้ำมันคือจะล้นตลิ่งแล้วอะ มันซึม มันซึมทะลุคันเหมืองอะไรไปหมดแล้ว ลึกมาก ดูน้ำเนี่ยน่ากลัวมาก ตกลงไปนี่ตายลูกเดียวอะ เนี่ยน้ำเชี่ยวมากเลยนะ โอ้โห โน่นทางโน้น ไม่กล้าไปเลย เมื่อคืนฝนก็ตกทั้งคืน วันก่อนฝนก็ตก ไปแล้ว ไม่กล้า เดี๋ยวได้ยินเสียงรถมาไกลๆแต่ไกล เดี๋ยว เดี๋ยวรอดูว่าเขาจะผ่านไปได้ยังไง นี่ ตรงนี้ก็ชุ่มฉ่ำไปหมดแล้วอะ น้ำอะ น้ำมันขึ้นหมดแล้ว โอ้ยยุงก็เยอะ มะละกอ อันนี้สูงหน่อย อันนี้เป็นคัน นี่ โอ้โห กล้วย เต็มเลย เขาน่าจะไปทางโน้น อันนี้สะพานสูงนิดนึง สภาพน้ำ ไม่กล้าข้ามไปฟากนู้น เพราะฟากนู้นเนี่ย มันจะเป็นไอ้ มันน้ำมันจะโดนดัก <coughs> มันจะโดนดักอีกทีนึง มันจะมีคลองชลประทาน วิ่งขนาบมาจาก เอ่อ เส้นหลังสนามบินอีกทีนึง ลึกมาก สูงมาก อันนี้น้ำมันลดไปแล้วนะ เขาบอกว่ามันลดไปแล้ว เพราะว่าวันก่อนเขาบอกว่าน้ำเนี่ยมันข้าม มันข้ามไอ้สะพานเนี่ยไปอีกฟากหนึ่งได้ อันนี้แม่น้ำนางแล คิดดู อันนี้ยัง เอ่อ ทางนางแลยังไม่ตกยังไม่ท่วมนะ ถ้าทางนางแลท่วมมาอีกนะ ขึ้นกว่านี้อีก ตอนนี้ทางบ้านปากกุ๊ก บ้านปังลาว ตำบลบ้านดู่อะ แถว เออ ตำบลบ้านดู่ แถว แถวหน้าสนามบินอะ น้ำมันก็จะเอ่อรอระบาย ประมาณนี้เลย น้ำ สะพานอะ ไม่ใช่ต่ำๆนะ สูงอยู่ อันนี้ก็ยังแค่ระดับ เกินคำบรรยาย <laughs> เลี้ยงปลาปลาก็หนี <laughs> ปลูกต้นไม้ก็ ปลูกต้นไม้ก็เน่า อันนี้เขาน่าจะมาทำไอ้ที่ยกยอไว้ เขามาไอ้ถาง ถางหญ้าน่ะ มาแล้วก็มาพร้อมกับขยะนะ ไม่เข้าใจจริงๆ <laughs> เมื่อก่อนตรงนี้มันเป็น มันเป็นเนินลงมาอย่างนี้ เขาสามารถเอาเกวียนอะลงน้ำหน้าแล้งอะนะ เขาก็ไปขึ้นฟากโน้นได้ เคย เคย ไอ้ มันมีต้นงิ้วอยู่ต้นหนึ่งอะนะ เขาก็ล้มมัน ล้มให้มันพาดมาฟากนี้ เพื่อที่จะไต่อะ ข้ามมา เมื่อก่อนเขาไปทำสวนอะ ข้ามแม่น้ำอะ ไม่มีสะพาน ไม่มีสะพานตรงนี้ สะพานนี้มาทำทีหลัง สมัยก่อนนานมาแล้ว นานมาก <laughs> ทันข้าม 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 ทันเห็น ดูท้องฟ้า เนี่ย พระอาทิตย์อยู่ตรงไหนอะ ไม่เห็นเลย เออ เนี่ยแสงอะ กล้วย เออ เมื่อกี้เขาข้ามมาได้อะ เออ เออ น่าจะไปได้ เดี๋ยวเราไปฝั่งโน้นกันอีกนิดนึง เขาข้ามมาได้ เขาข้ามมาได้ เมื่อกี้มอเตอร์ไซค์ เออ ไม่ได้ทันดู แต่ก็ เออ เราก็ ก็รู้ว่าเขา เขาผ่านได้ โอเค ไปกัน สำรวจ นักสำรวจ นักสำรวจ อ้าว เราจะไปยังไง ไม่มีมือถือเลย เอามีดมาด้วย เอามีดมาด้วย <laughs> เอามีดมาด้วย <laughs> เฮ้ย เฮ้ย ผ่านได้ ผ่านได้ ดูสภาพน้ำ ยังดีนะ น้ำยังไม่ข้ามถนนน่ะ ถ้าข้ามถนนนี่ลำบากเลยนะเนี่ย อือฮึ ดู โน่น สถานการณ์น้ำ ต้นไม้ อันนี้น้ำมาหมดแล้วนะ ฝั่งนู้นน่ะ น่ะ มัน มันกั้นเพราะถนน มันกั้นเพราะถนน เออ ข้างหน้านี่คือคันคลองชลประทาน อ้าว น้ำข้ามมาแล้วนี่ นี่ เป็นทุ่งนานะจ๊ะ นี่ทุ่งนานะจ๊ะ อันนี้ โอ้โห น้ำข้ามถนนเลยอ่ะ เราไม่ได้มาบ่อย เวลาน้ำท่วม <laughs> เราก็พยายามดู ดู โอ้โห อ่ะ เป็นน้ำตกเลย ถ้ามันท่วมอย่างนี้นะ น่าจะเอาไอ้ผ้าพลาสติกอะมาปู ไม่งั้นถนนจะขาด เอาผ้าพลาสติกมาพาดอะเพื่อไม่ให้น้ำซ้อนอะ ดู น่ะเขาลุยน้ำเข้าบ้าน น่ะ บ้านเขาสูงก็จริง นี่แหละ ถ้าสมมติซื้อบ้านที่ไหนอะเนี่ย บ้านสวย เอ่อ อันนี้มันเป็นบ่อปลานะ บางที่อะ บางที่ก็เป็นทุ่งนา อ่ะดูน้องมามาหมามาหมา ฮัลโหล ทำไมไปไหน ไปด้วยเหรอ ไม่ให้ไป อุ้ย กระปุกข้าวโพดไว้ นี่ ดูสภาพ เอ๊ะ เมื่อกี้ เออ น่าจะ เออ น่าจะคันคลอง เฮ้ย หรือว่าไม่ใช่ อ๋อ ไม่ใช่ดิ เมื่อกี้ ไม่แน่ใจว่าคันคลองชลประทานหรือเปล่า มันมีข้างหน้าอีกที่หนึ่ง มีข้างหน้าอีกที่หนึ่ง นี่ อันนี้ นี่ไง อันนี้คือของดีของพื้นที่เลย สับปะรดนางแล เนี่ย อันนี้เขาน่าจะปลูกภูแลนะ อ่า หัวเล็กๆอ่ะ หัวเล็กๆ เออ คันคลองอีกได้อีก อีกที่หนึ่ง เมื่อกี้น่าจะเป็น ไม่แน่ใจอ่ะ จำไม่ได้ แต่ไอ้คันคลองก็อยู่ข้างหน้านี่แหละ คันคลองชลประทาน ก็ไม่เคย ก็ไม่เคยตามไปดูว่ามันถึงไหนนะบรรยากาศ บรรยากาศดีดี อ่า เนี่ยคันคลองชลประทาน เนาะ น้ำ มากับคันคลอง ทางนี้ยังไม่ท่วม น้ำอ่ะ ไอ้มันดักด้วยคันคลองชลประทานนี่แหละ ทางนี้เห็นไหม น้ำมันลงไม่ทัน ท่อมันเล็ก ไปทางนี้ แต่ถนนเส้นนี้ทะลุ อ่า น่าจะแม่ข้าวต้มมั้ง <coughs> ทางนี้ติดกับแม่งาม น้ำมันก็เลยเอ่อท่วม พอรู้ แต่ก็ไม่ได้ ก็ไม่ได้ฉมัง พอรู้พามาได้ ถนนเป็นยังไงอะไรยังไง สภาพถนน เนี่ยน้ำท่วม ทางนี้ก็ท่วม ตรงนั้นเขาคงไม่ได้ปลูกมั้งข้าวอ่ะ แต่ถ้ามันท่วมก็ท่วมเป็นผืนเป็นล็อกนะ เนาะ เนาะ ตรงนี้ท่วม ตรงนี้ไม่ท่วมเพราะถนน มาถามว่าไปไหน <laughs> ถามว่าไปไหน ไปไหน อันนี้มันขั้นด้วยคันคลอง แต่ข้างหน้านี้จะเป็น เอ่อ เป็นแม่น้ำแม่งาม ที่เขา โอ้ย ดูถนน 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 ไปแหละ ลงร่องกับเขานี่แหละ เออ <laughs> รถก็ถือไอ้ มือเดียว โอ้โห น้ำท่วมนา ขออภัยสั่นดุ้งดิ้งดุ้งดิ้งเลย ไม่รู้จะทำยังไงล่ะ เพราะว่าถือ มีดอันหนึ่ง <laughs> อันนี้ต้นงิ้ว ดอกงิ้วอ่ะ โน่ แต่นี้เขามาทำบ้านอยู่บ้านในสวนกัน โอ้โห ตรงนู้นน้ำ ตรงนู้นน่ะ คือแม่งามเลยนะ แม่น้ำงามเลย นู่น โอ้โห นี่ก็ท่วม อันนี้น้ำมันเอ่อขึ้นมาจากแม่งาม พาเลาะพาทัวร์ นู่น สวยไหมล่ะ อ๋อ อันนี้ดูเขาดูไม่ได้เหรอ อ๋อ ทางนี้น่าจะท่วมเป็นเมตร เนี่ย เมื่อก่อนเป็นเนิน เขาปรับให้มันเป็นที่นา โอ้โห ท่วมหมดเลย ท่วมหมดเลย น่านกกระยา อันเนี้ยชลประทาน โอ้โห อันนี้กระบะผ่านไม่ได้ โอ้ อ๋อ ได้แต่มอเตอร์ไซค์ กระบะข้ามไม่ได้ นี่คันคลอง นี่ ว้าว อืม ลุงเขามองหน้าใคร <laughs> นานๆมาที เขามองหน้าเลยว่าใคร เดี๋ยวพาไปดู ดูน้ำ นี่ แถวนี้คือสปกนะ สปกหมดเลยที่พอข้ามคลองข้ามน้ำมาน่ะมีโฉนดนิดเดียว มีโฉนดนิดเดียว เป็นชาวบ้านอะนะไม่รู้ ก็บางบางที่ก็เออเขาก็ทำเป็นโฉนด โอ้โห โอ้โห เนี่ยมันจะโค้งไปอย่างเงี้ย โอ้โห มันน่ากลัวชะมัด เอาแค่ลงแค่นี้โอ้โห ดูนก นี่มันทุ่งนานะ ไอ้น้ำท่วมหมดแล้วอะ ดูสภาพ อันนี้น้ำมันลดลงเลยนะแสดงว่ามันก็ต้องยอดหญ้าไอ้ที่ตัดเลยอะ น้ำอ่าท่อไอ้คลองมันเล็ก อันนี้มันสูงนะคันมันสูงมันกั้นด้วยคัน อืม แล้วก็ น้ำมันก็ ปาดด้วยไอ้คลองไอ้ท่อส่งน้ำอะชลประทานอะ <laughs> เห็นไหมมันก็จะมีข้อดีข้อเสียนะ ตรงนู้นมันเป็นยางพารานะ น่ะ คลองชลประทาน อันนี้เขาไปทำอะไรไว้ อันนี้ก็ทางลงเหมือนกัน อ๋อใส่อะไรก็ไม่รู้ หาปลา นี่เมื่อกี้อันนี้สะพาน คิดว่ามันใหญ่อะเนี่ยอ๋อมันเล็ก ต้องมอเตอร์ไซค์เท่านั้น ดูหญ้าเข้าไปติดก็ไม่มีเหลือแล้ว นะ เห็นไหม นะ <laughs> กั้นน้ำด้วยท่อ เออมันต่างกันเป็นฟุตเลยนะ เขาไปใส่เบ็ดแน่เลย นี่ เออ นี่ มามุดตรงนี้ <coughs> น่ากลัวเป็นบ้าเลย อันนั้นอะที่จริงมันก็ไม่ได้ไหลเข้าไปนะมันซึมอะซึมเข้าไป อืม อืม ก็ได้อยู่ ทางโน้นอะทางโน้นน่าจะน้ำน่าจะข้าม <coughs> ดู จะมีทีท่าไหม จะมีทีท่าว่าแดดจะออกไหม ไป พามาดูน้ำท่วม น้ำรอระบาย เออ ไม่ใช่ท่วม รอระบาย นี่แหละ